มิ้นท์ขอโทษนะ
แต่ว่าบอกว่าหนูไม่ชอบพี่ก็จะแกล้งหนูทำไม จะทำอะไรก็ทำไปเลย
ขอโทษจริงโอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผมจอย NT แล้วก็โอ้ยไอ NT มึงเลิกยุ่งกับแฟนกูยัง
เลิกแล้ว
ไม่ให้กูเห็นกูจะยุ่งกับแฟนกูนะ
เออ
คือทุกคนเห็นไหมครับว่าตอนนี้ห้องมันรกมากคือทุกคนจะไม่ได้เห็นห้องนี้อีกแล้วนะครับเพราะว่าเราจะย้ายสตูดิโอเราไปอยู่ตรงนู้นเพราะเราสร้างเสร็จแล้วจะย้ายคอมย้ายอะไรไปแต่วันนี้นะครับผมมีอะไรจะมาเซอร์ไพรส์แฟนผมนะครับจะมาเซอร์ไพรส์มิ้นนะครับมิ้นเป็นแฟนกูแล้ว
เอาละ
เอาเหรออะไรมึงเลิกยุ่งไหมยังอย่าให้กูรู้ว่ามึงไปแอบคุยนะ
เออ
อย่าให้กูเห็นนะ
เออ
เอาวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเซอร์ไพรส์มิ้นนะครับผมเดี๋ยวมึงต้องช่วยกูนะ
มึงเอามือ
ไม่
ถ้ากูไม่ช่วยกูจะออกไปแล้ว ไปนะมึงจะไม่มีวันถึงกูอีก
ป้าเจมส์
ไปไหน เฮ้ย
วันนี้มึงต้องช่วยกูนะเว้ยให้กูสมหวัง
ได้ ถ้ากูช่วยอะไรกูช่วยอะไรวะ ตีหน่องเจ๋อตีปืนจริงเลยตุ่มหมับ เฮ้ยเร็ว
วันนี้ คือวันนี้ไอ้มิ้นท์ชอบแมวมากเพราะกูซื้อแมวมาเซอร์ไพรส์มิ้นซื้อแมวมา100,000
มึงบอก แมวแสนนึง
จริงๆแมวพันธุ์อะไรเปอร์อะไรเปอร์เช่อะไรอ่ะ
มีแต่เปอร์เซีย
อ๋อซื้อมาแล้วอ่ะ
มึงไปถามก็ได้ไงเนี่ยแมวเปอร์เช่คือ
ไม่รู้กูบอกว่าเออเนี่ยซื้อแมวนะครับไปให้แฟนผมอย่างเงี้ยแล้วก็เอาแมวมาให้อะไรอย่างเงี้ยมันมีขนนะมันของพี่คิงไงจะไม่มีขนใช่ไหมแต่เนี่ยมันมีขนแต่ว่าขนแบบหลอมแหลมอ่ะจุดจุดทีอะไรเงี้ย
เป็นโรคอะไรไหมเนี่ย
ไม่เป็นเดี๋ยวมัน
เขาหลอกขายมึงแมวไม่สบาย
ไม่หลอกใครเอางี้เดี๋ยวมึงรออยู่ในห้องนี้แล้วมึงปิดตาไว้เดี๋ยวกูเอามาเซอร์ไพรส์แต่ว่ามึงอย่ามาแตะอ่างอย่ามาโดนเลยนะว่าแค่ปิดไว้เฉยเอากี่ไลค์คลิปนี้
32ไลค์
มึงเป็นอย่างนี้เรากูถึงไม่ชอบมึงไง
เอาอ่ะ
30,000ไลค์
50,000
เอา30,000เอา30,000เดี๋ยวไปบ้านมินเลย ที่สุรินทร์
มึงจะไปหาเขาทำไมอีกวะก็เหนื่อยกับมึงจริงๆเลยไป
วันนี้มีอะไรเปล่า
อะไร
มีเหรอ
ลูกพี่มีของมาเซอร์ไพรส์
มีอะไรไหมแต่อย่ายุ่งกับ
มึงทำอะไรทำตัวอะไรของมึง
ปิดตาเดี๋ยวมีอะไรมาจะ
ไม่ตาเนี่ยพี่จะแกล้งหนู
ปิดไม่แกล้งปิดตาไว้เร็วๆมันได้แค่นี้
ทำอีกแบบนึง ไม่โอ้โหไปนึง
มันได้แค่นี้เฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยวันเด็กมา
จะได้แมทไหม
อย่ายุ่งนะมึง
เออ
อย่ายุ่งนะยุ่งกูไอ้นี่มันเลี้ยงไม่เชื่องด้วย
ได้ยัง
มิ้นมองเห็นปะเนี่ย
เอ้ย
ไอ้ทำแรงเหรอไอ้ทำแรงไหมเห็นไหมน่ะ
เอ้ยเร็ว
กี่นิ้ว
กี่นิ้ว
สอง
ถูกอีกเหรอ
เจ๊
กี่นิ้ว
น่ะดูทำเขาโคตรแรงอ่ะ
ไม่รู้ไม่เห็น
โอเคปิดแล้วไอ้อย่าให้เห็นนะเดี๋ยวกูต้องมาเซอร์ไพรส์แต่นั่นเดี๋ยวมารอนี่เป็นสิ่งที่มิ้นชอบมากและอยากได้ด้วยไอ้อย่าให้เห็นนะ
หันไปทางนู้นหันไปทางข้างหลังเลย
ได้ยัง
มาแล้ว
กดได้ยัง
อย่าไป
อย่าเปิดอย่าเพิ่งเปิดนะนี่ซื้อมาให้ อันนี้น่ารักมาก
มันแกล้งหนูแน่เลยอ่ะ
ไม่แกล้งไม่แกล้งไม่แกล้งเอามือออก
อ่ะมิ้นอยากได้ Care Bear ตัวอะไร
ตัวอะไร ที่ต้องไปเอาของพี่นีมา เฮ้ยหนูไม่ชอบแมว หนูไม่ชอบแมว พี่ปาล์มแต่มัน ไม่ได้ทำอะไร
อ้าว เอา
เมื่อวานยังไล่กัดมันอยู่เลยอ่ะ
เอา
งากัดเท้า
เอา
อะไร
พี่ทำอะไรของพี่เนี่ย
เฮ้ยอย่า
มึงโดนบ้ามึงโดนมา
ปลาร้าเด็กปลาร้า
พี่จะเอาอะไรให้หนูเนี่ยพี่ชอบแกล้ง
นี่ไงเอาไปเอา ขอโทษขอโทษไปเลย เดี๋ยวพาออกไปเปิดให้มัน ไปเปิดให้มันมิ้นไปเปิดให้
พี่หนูบอกแม่นะ
มันไม่กัดหรอก
นอกอ่ะ
ไอ้
ไม่มันร้องมันด้วย พี่บอก
พี่ขอโทษขอโทษ พี่ขอโทษอ่ะพี่มีของสบายจริง มิ้นขอโทษขอโทษ
แต่ว่าบอกว่าหนูไม่ชอบพี่จะแกล้งหนูทำไม หนูไม่ถ่ายแล้วนะ
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
หนูไม่ถ่ายหรอก
ไม่ได้แกล้งเขา
จะทำอะไรก็ทำไปเลย
ขอโทษจริงอันนี้ไม่ตั้งใจใครมันจะตั้งใจมันเป็นอย่างเงี้ย โอ้ยเสียใจวะ
อะไรกันน่ะ
มันกลัวแมว
ก็มันเคยกัดมัน
มันไม่กัดแล้วมันไม่กัด
ไม่แต่ว่ามันเคยเดินในบ้านแล้วมันกัด
กลัวแมวกลัวแมว
ก็กลัวก็ร้องไห้เต็มตาเลยอ๋อถ่ายคลิปเหรอ
เออ
ก็มันก็กลัวอยู่ดีแหละ
แถมยังเล่นถุงล้มอีก
กูโดนด่าเลย
ตัดแล้วเหรอ พี่เอาไงพี่ เสียทรงหมด พี่เรียกมาขอโทษเลย
ไม่เอาไม่ขอโทษ
โอ้โหคนหน้าด้านไง ที่กูไม่รู้นะว่ามันร้องไห้กูขำใหญ่ พี่เอาไงต่อ ไม่มีอะไรให้ทำนะหาอะไรไปเซอร์ไพรส์ดิ
ไม่มีอ่ะ เตรียมอะไรไว้ไอ้แบบไม่มีอ่ะ
แมวก็ลงทุนเลยแมวยามาเซอร์ไพรส์
แมวก็แมวยากกู
ในมึงบอกตัวเราแตก
ยูทูบเบอร์เขาก็ทำมาอย่างนั้นแหละ
มึงไปขอโทษเขาตอนหน้าพ่อแม่เขาเลยพ่อแม่เขาก็รู้ว่ามันกลัวแมว ไป
เป็นเรื่องใหญ่
มันนั่งร้องไห้อยู่มันลื่นล้มเลยเหรอ
เนี่ยถุงกุชงกุชชี่อะไรเหยียบเละหมดเลย
มิ้นขอโทษมิ้นขอโทษครับมิ้นขอโทษ
ไม่ไปโอ้หน่อยอ่ะ
เดี๋ยวจะไปเนี่ย
พ่อเขาขำเลยอ่ะ สาระ
เอาดิ
สาระเออ
ตอนเลยตอนเลย
โอเคครับคือตอนเนี้ยผมเห็นแบบไอ้ปาล์มนะขอเรียกมันว่าไอเลยเพราะว่ามันแกล้งแบบแกล้งผู้หญิงพาไปดูมันนั่งเศร้าอยู่ในห้องเนี้ยเมื่อกี้ผมเปิดไปแว็บหนึ่งแล้วผมเห็นพี่เจมนั่งทำอะไรก็ไม่รู้ผมก็เลยให้พี่เจมมาถือกล้องถ่ายเดี๋ยวมาดูเลยอยู่ในห้องนี้ไม่รู้นั่งทำอะไรน่าจะเศร้าเลยเพราะว่าแกล้งคนอื่นเขาไว้ เป็นไรอ่ะ
เป็นไรเอาถ่ายอะไรเนี่ยไม่ได้เป็นไร
ผมถ่ายให้มันดูว่าพี่เป็นอะไรว่าทำไมไปแกล้งเขาอย่างนั้น
ผมไม่ได้แกล้งกู
ทีแรกเขาอาจจะอยู่แล้วเขาบอกพวกผมว่าทีแรกเขาจะอยู่แต่ทีเนี้ยพี่ไปแกล้งเขาแบบนั้นเขาเลยแบบกลับบ้านเลย
ไปแกล้งเลยผมแกล้งอะไรผมไม่ได้แกล้ง
พี่อะไรไปผลักเอาแมวแกล้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วผลักเพื่อนล้ม
เอาผมคิดว่า เขาชอบ
ชอบอะไรเขาบอกเขากลัว
ไม่เขากลับไปเรียนเขามีหน้าที่เขา
ไม่ใช่อ่ะเขาบอกว่าที่จริงอ่ะเขาอยากอยู่อีกต่อสักอาทิตย์สองอาทิตย์แต่ว่าพี่ไปแกล้งเขาอย่างนั้นเขาก็เลยตัดสินใจกลับบ้านไม่ใช่
ไม่มึงบอกคนดูก่อนเราไม่ได้เอาแมวมาแกล้งเอาแมวมาเล่นเราแค่หมายถึงว่าเอาแมวแบบมาแบบ
แต่ เซอร์ไพรส์พูดว่าเซอร์ไพรส์
เบอร์มาเซอร์ไพรส์เอาดูในคลิปดิว่ากูไม่ได้ไปอะไรแมวเลยนะก็เหมือนเอามาให้เขา
แต่กูเกือบกลับมาแล้วแหละแมวเพราะกลัว
ไม่ แมวมันอันนี้เป็นอย่างนั้น
ไม่แต่เขาก็ไม่ชอบมั้ง
กูไม่คิดว่ากลัวขนาดนั้นเข้าใจไหมกูเห็นมันลูบแมวได้ที่แรกเห็นไหมล่ะ
ก็แมวตัวนั้นมันไล่กัดมันไงมันเลยกลัว
แมวจะบอกว่าแมวมันไม่ได้กัดจริงๆนะบอกคนดูหรือคนดูงงมันไม่ได้กัดจริงๆมันเหมือนว่ามันเล่นน่ะ
มันเล่นแต่เราไม่
มันหยอกเล่นแต่หมายถึงว่ามันควรน่ะ
แต่เรากลัวมันไง
มันไม่ได้แบบไล่กัดคนจริงๆแมวอะไรไล่กัดคนไม่มีหรอกมันกลัว
ไอแมวตัวนั้นมันกลัว
มิ้นมันกลัว
แล้วพี่ทักไปงงไปง้ออะไรบ้างยังน่ะ
ไม่ตอบทักไปไม่ตอบกูก็เลยแบบเนี่ยมันแพ็คของส่งคนเลยว่ะ
ใช่เหรอ พี่ก็ทิ้งอย่างนั้นเลย
ไม่ได้ทิ้งเนี่ยเขาไม่ตอบกูให้ทำไงกูพิมพ์ยาวเป็นเหยียด
แล้วนี่คืออะไรเนี่ย
มาแพ็คสองคนส่งเขา ทำไมอ่ะ
ก็พี่
บอกคนดูว่าอย่าไปดราม่าว่าเรา
คนดูเขาไม่ดราม่าหรอกแต่ว่า
ทำสนุกเราไม่ได้ไปรังแกสัตว์ว่างี้ดูจากคลิปก็รู้
แต่รังแกคน
ดูจากคลิปก็รู้ว่าอันนี้ว่าเราไม่ได้รังแกสัตว์เดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยเอาแมวไปรังแกไม่ใช่เราดูในคลิปก็รู้เลยว่าเราไม่ได้ไปทำอะไร
นั่นแหละแต่ว่าพี่ก็ลองทักไปขอโทษเขาดูโทรไปก็ได้อะไรลองดู
โทรไปแล้วเขาไม่รับโทรไปทักไปก็ไม่รับกูก็เลยต้องมาทำมาหากินกูนะตามสไตล์กูไปหาซื้อเสื้อได้นะครับเหลือน้อยแล้วเหลือนิดเดียวเองจาก200 300ตัวกางเกง200ตัวเหลือแค่นั้นนะ
แล้วจะทำเพิ่มมาอีกไหม
ไม่ทำ limited กางเกงเนี่ย200ตัวเหลือแค่นั้นนะดูดิ200ตัวเหลือแค่10ตัว
10 กว่าตัวนะ
เหลือแค่ XL นะใครจะเอาทักมา350บาทแล้วก็เสื้อสีขาวอ่ะ on คลิปนี้ไปน่าจะหมดเลยแหละเหลือแค่ M อย่างเดียวแล้ว M 3ตัวแล้วที่เหลือก็เป็นมัดย้อมมัดย้อมก็เหลือน้อยนะมัดย้อมประมาณ100กว่าตัวเหลือแค่นี้เองประมาณเหลือประมาณ20ตัวเอาจาก100กว่านะเนี่ยสวย
แต่เอาสาระเลยพี่ก็ลองทักไปขอโทษเขาดูแล้วกัน
เดี๋ยวกูท้าไปอยู่กูมาทำมาหากินกูก็มาแบบว่าเขาไม่สนใจดูดิเพิ่งแบบคบกันได้ไม่เท่าไหร่ดูไปทำเขาร้องไห้ละ
ผมก็ไม่รู้จะพูด โทษตัวเองแล้วแหละเพราะว่าทำ
แล้วทำไมมึงไม่ห้ามกู
เอาผมก็ไม่รู้ผมก็เห็นพี่บอกว่าให้ปิดตาไปมิ้นผมก็นึกว่าพี่จะซื้อ
ไม่ปิดตาจะมาแบบเซอร์ไพรส์เขาเอากูไม่ได้คิดกูไม่ได้คิดว่า
แคบงแคแบร์ ก็นึกว่าจะเป็นแคบงแคแบร์เราก็ปิดตาให้ก็ทำ
กูไม่ได้คิดว่าเขาจะกลัวขนาดนั้นเข้าใจไหมกูไม่ได้คิดว่าเขาจะกลัว
เพื่อให้ได้แต่ว่าไอ้เหี้ย แมวอีก
เนี่ยแล้วก็กลับบ้านไปแล้ว
กลับแล้วอดีตเขาจะอยู่ทำไมอ่ะถ้าแกล้งอย่างนี้
ที่แรกจะอยู่ กลับเลยแล้วก็ไม่ตอบเลยไม่หรอกไอ้เหี้ยกูเขาไม่ได้โกรธอะไรหรอกเขากลับบ้านไปเรียน
ยังให้กำลังใจตัวเองอีกโอ้
ไม่ใช่เขากลับบ้านไปเรียนจริงเขากลับบ้านไปเรียน
ไม่ใช่คือพี่เขาบอกว่าที่แรกเขาจะอยู่อีก
อยู่บ้านเนี่ยนะ
อยู่โรงเรียน
นั่นแหละเว้ยคนเรามันต้องสู้ต่อไปว่ะเดี๋ยวง้อเขาเอาบอกคนดูขยายกูง้อให้คนดูคอมเมนต์ช่วยกูหน่อย ได้ไหมบอกหน่อยดิ บอกคนดูหน่อย ไม่แต่ว่าเนี่ยถึงกูจะเขาจะงอนกูอ่ะมึงอ่ะก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปแบบไปง้อเขาไปเป็นตัวแทนกูนะไม่เอานะเลิกยุ่ง
ถือเข้า ไม่ผมมาบอกพี่เฉยเนี่ยผมมาบอกทางแนวทางดีๆว่าให้ไปง้อ
เออก็รู้แล้วแต่กูกลัวว่ามึงแบบว่าไปสานต่ออะไรเงี้ย
ผมไม่ยุ่งละผมไม่ยุ่งละ
ดีแล้วที่เองไม่ยุ่งอ่ะเองก็เป็นคนดี
แต่เดี๋ยวอีกสักพักก็คงก็ไม่ยุ่งกับพี่นั่นแหละ เออรู้ไหมแม่เขาบอกว่าอะไรแม่เขาบอกว่าใบบินกลัวแมว
เอออย่าเลิกยุ่งกับกูจะทำ
พี่ปิดคลิปให้หน่อยดิ
ของส่งเขาเลิกยุ่งกับกูสักที
โอเคคนดูก็ไว้เจอกันใหม่แล้วกัน อย่าลืมไปติดตามช่อง ไอ้หลังอะไรนะพี่บัง
ไอ้หลังคนพันดู
ไอ้หลังคุณมาดูนั่นแหละต่อไปผมก็ต้องจำเป็นต้องทำแล้วแหละต่อไปเนี่ยผมก็ต้องมีหน้าที่เป็นของตัวเองเว้ยทุกคนผมต้องตั้งใจทำงานแล้ว